ชื่ออะไรคะ อ้าวชื่ออะไรแล้ว
ชื่อเชอรี่ค่ะ
ทำไมวันนี้มาสายคะ
วันนี้ท้องเสียค่ะเมื่อคืนกินส้มตำเข้าไปค่ะ
อ๋อฮะ จบจากไหนมาคะ
จบจากมหิดลค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ อันนี้คือซีเรียสปะคะ
พยาบาลสุดสวยจบมาจากไหนคะ
รามาค่ะ เอาถามต่อสิคะ พูดเองไม่ได้ค่ะ
มีแฟนหรือยังคะ
ยังค่ะ
โกหกมุสาค่ะ
ตอแหลค่ะ แต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ หวานใจ หวานใจค่ะ
เอาละค่ะ
ถ่ายตัวเองบ้างสิคะ ถ่ายให้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ไม่ดีมั้ง ไปแล้ว
ไปคนต่อไปดีกว่า
โอ้ย
ชื่ออะไร เห็นว่ามันก็เขินนะเว้ย
อะไรเขินอะไร ชื่ออะไรคะ
ชื่อแจนชื่อแจน
จบจากไหนคะ
จบจากมศวค่ะ เอกปรัชญาและศาสนาหน้าตาดี
หรอ
มีไม่ยังไม่มีแฟน โมสาค่ะ
แพนไปบ้างค่ะแพนไปที่อื่นบ้าง
ไปแล้วนะ
Before after ดิ before and after
คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
สวยอ่ะ
หรอจบจากไหนคะ หรอ กินข้าวยังคะมีแฟนหรือยัง คนนี้ชื่อลุงนะครับแอบหลับ เด็กมสวเหมือนกัน อุดมสมบูรณ์ ใช่ เป็นชาย หนึ่งในสองของเอกเรานะครับ พี่เปิ้ลหันมาหน่อยแล้ว ชื่ออะไรคะ รอคะจบจากไหนคะ นานเหมือนกันเลย สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เอค่ะ
รอคะจบจากไหนคะ
กาชาติค่ะ
รอ
เขินเขิน
น่ารัก ตอนนี้เป็นหัวหน้านะคะ ขมักเขม้นกับการทำงานมาก อาหาร อร่อยหิวไหมเนี่ย อ๋อ
อืมอาหารท่าทางจะอร่อยมากเลยนะคะ ดูสิคะท่านหัวหน้าตักอาหารใหญ่เลย ต่อไปก็เป็นพี่เปิ้ลใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดนะครับ ตักต่อครับ ยังคงตักต่อไป
หัวหน้ายังมีความสุขมากกว่าร้องเพลงอีกนะคะนั่นน่ะ
เออหน้าตาดูมีความสุขมากกว่าร้องเพลงจริงๆต่อการตักอาหารแล้ว
ยิ้มยิ้ม
อร่อย
เต็มจานเลยเอาอีกจานไหมคะ
เฮ้ยพอเหอะหัวหน้า
ไปแล้วค่ะ
<laughs> อันนี้พี่เปิ้ลนะครับ
พี่เปิ้ลทำไงต่อคะทำไงต่อโอ้โหถึงขนาด
ถกไม้ถกมือ
เลือกเลือกขึ้น ค่ะจะเอาอะไรคะโอ้โหค่ะค่ะ
เฮ้ยอาหารน่ากิน
เออพี่ กำลังมองว่าจะกินอะไรต่อดี
อืม
เอ๊ะอันนี้ก็น่าอร่อยดีนะขอหยิบนิดนึง
พี่เอ๋กินเยอะนะอ้วน
มี พยาบาลนะครับ ที่เป็น เหมือนกับเราทำงานร่วมกันมาตลอดว่าในโอกาสต่อไปคือเมื่อกี้หัวหน้าภาคพูดไปแล้ว อาจารย์ศิระจะเชิญ อาจารย์ท่านอื่นไหม อาจารย์ อาจารย์อุ่นใจ หัวหน้าหน่วยครับหัวหน้าหน่วยจิตเวชเด็กครับ นะ <laughs> โอ้โหผมไม่เป็นหัวหน้าหน่วยนะพี่ <laughs> ครับ ก็เอาเป็นว่า สำหรับการกล่าวเปิดงาน รู้สึกว่า อาสา เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญกล่าวเลยหน่อยดีไหมครับ
ในนามของอาสากาชาดสภากาชาดไทยนะคะ มีเอ่อเราทำงานตรงนี้มา สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ที่ช่วยเหลือทางภาควิชาทางทางด้านสอนภาษา แล้วก็งานฝีมือ แล้วก็ทำอาหารเลี้ยงให้กับคนไข้ที่วอร์ดข้างล่างนะคะ เรา